ปาล์มอยู่ไหนนะ อ้าวอยู่ตรงนี้ ทำอะไรอยู่ครับ
ดูทีวี
อืม
แต่ว่า
แต่ว่าอะไรอ่ะ ดู
ร้อน
ฮะ
ร้อน
ร้อนเหรอ
ใช่
ก็เลยเปิดพัดลมแรงแบบนี้เลยเหรอโอ้มานั่งส่องพัดลมอยู่
อ๋อนึกออกแล้วเราเราเราทำโกโก้โอริโอ้ปั่นที่ ไทยนมโรงเรียน
ไปไหม
ไม่
ไปทำอะไร ทำอะไร
ทำแน่
ทำเลย
นี่ไงนะครับเบ้ง ตู้เย็นของพี่บามเองนะครับเดี๋ยวบามเปิดดู นี่ไง
ว้าว มีนมโรงเรียนอยู่จริงด้วย
นี่
หยิบมาสองกล่อง
ไง ของกล่องนะครับ
ว้าว ไหนดูหน่อย
แข็งแล้วแข็งแล้ว
แข็งแล้วยัง
แข็งแล้ว
อู้ เดี๋ยวเราไปทำกันเลย
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอุปกรณ์ของเราว่ามีอะไรบ้างนะคะมาดูกันเลยนะครับทุกคนพี่บามี่นมโรงเรียนโอริโอนะครับแล้วก็ผงโกโก้แล้วก็เครื่องปั่นนะครับเครื่องปั่นของบามใหญ่มากนะครับเรามาลงมือทำกันเลย เย้ ขั้นตอนแรกเรามาดัดนมเพราะว่ามันแข็งมากนะครับแต่ว่าตอนนี้ให้แม่ช่วยนะครับ ให้บามบามถ่ายเองให้มัมมี่มากนะครับ เห็นได้ยังครับทุกคน เห็นได้ยังครับว่ามีดมันคมมากแม่วาก็ทำเองนะครับ อ่า ดังแบ๊กแบ๊กเลย ว้าว มีอีกกองหนึ่ง ของกองเลย แบบนี้นะครับ แม่ว่า ดัด ของ ให้ของพี่บามเบงเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้ให้พี่บามเลือกก่อนนะครับว่าบามจะ เอาที่แข็งแข็งหรือที่ไม่แข็งนะครับ
โอเค
บามบามจะเอาที่แข็งแข็ง
ใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลย
มาด้วยเหรอ
อย่า
อึ๊บ
อุ้ยทำเป็นหรือเปล่าเนี่ย
อุ๊ย
โอ้ย ลงไปแล้ว
ลงไปแล้ว ลงไปยังเนี่ย
โอ
ลงไปแล้วถอง
้
ลงไปแล้วค่ะต้องหมุนหมุนไป
ดู
โอ้
โอ้
my god โอ้โห แล้วก่อนนะครับเบบี้
โอ้จะลงไหมนะ อู้
ลงหมดเลย
หมดแล้วหนึ่งอัน นี่เหมือนตัวอะไรอ่ะ ดิ้งดึงดิ้งดึงได้ด้วย
หนอน
อ่ะ
หยอกเพื่อนได้เนี่ย นี่ เอา ต่อไป อ่ะลงไปแล้วหนึ่ง
อันนี้ลงง่ายมากเพราะว่ามันเริ่มจะนิ่มแล้วนะครับ
อืมใช่
อู้ โอ้โหว้าวลงอีกแล้ว
ต่อไปใส่ ผงโกโก้หนึ่งช้อนแล้วก็เอาไปละลายกับน้ำร้อน อุ้ย หนึ่งช้อนเท่านี้พอนะ สาม สี่ สุดท้ายให้บาม ใส่โกโก้ที่ ที่บามละลายกับน้ำร้อนเลยครับน้ำมามา
รีบหน่อยเด็กอ้วนอยากกินแล้ว ว้าว <laughs> ขั้นตอนนี้ไม่กล้าทำใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่า มันอันตรายแล้วนะครับ
งั้นให้แม่ช่วยใช่ไหม
ใช่แล้วก็ให้พี่บามถ่ายเองอีกนะครับ
โอเค
โอ้โห เยอะ
ว้าว
โอ้โห แบบนี้ เทลงไปเลย มาม่า มาม่าหมดเลย
เทลงมาให้ว้าว โอ้ my god
ว้าว ราดนมด้วยนะครับ ได้ โอ้โห เสร็จแล้วนะครับเป็นโกโก้โอริโอพันนะครับ
ว้า
หอม
ว
นี่ อันนี้คือ เบ้งโกโก้โอริโอปันที่หวานมากๆนะครับเบ้ง ได้ทุกเวลาเลยนะครับ แต่ว่าอย่ากินเยอะนะครับ กินตอนกินข้าวเสร็จนะครับแม่ให้รางวัลเลย พี่บามพูดมากแล้วบามขอตัวไปกินก่อนนะครับทุกคน
ว้าวให้น้องปลื้มชิมบ้างปลื้ม มาชิมแล้วครับ น้อง อร่อยไหม
เลย
อร่อยเหรอ
เลย
อร่อยมากไหม
มาก
ท่าไหน
นี่
ว้าว
โกโอริโอปั่นของบัมอร่อยมาก ถ้าใครอยากกินพี่บัมก็ทำให้นะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่องพี่บัมด้วยนะครับบ๊ายบายกริ๊ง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  บาย
ส่งจุ๊บ